แบบแฟนคลับเยอะมากเลยเนาะ
ใช่นั่นดิเยอะมากตื่นเต้นมากเลย
ได้พร้อมนะคะ
เอาเลยเอาเลย
อัลบั้มค่ะอัลบั้ม
ค่ะ
พีทเริ่มเลย
ผมวีฝั่งนี้
อ๋อ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี
เ
่
มี
ส่วนใหญ่
ออ
hair stylist มาส่วนตัวนะคะ
วีดีใจมากส่วนใหญ่เขาจับกับผู้ชายนะ
เออ
ขอบคุณ
เรื่องจริงไม่ได้โกหก
ฉันเคยวี5 4 3อ่ะพี่บีค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าได้เปิดตัวอัลบั้มอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะดีใจมากๆแบบ
ตื่นเต้น
มากันเยอะมากๆเลยขอบคุณนะคะแบบ
อืมจริงๆตั้งใจทำมานานแค่ไหนแล้วคะสำหรับอัลบั้มนี้
อัลบั้มนี้ทำมาประมาณ
เต็มหน้าอยู่
2 ปีครึ่งได้ค่ะใช่เพราะว่าเหมือนเราก็ค่อยๆทำไปแล้วก็ตอนนั้นก็แบบออกมาเป็นอิสระด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยแบบต้องเรียนรู้อะไรเยอะก็ค่อยๆทำมาในแบบ
โอ้ อืม
step ของตัวเองเรื่อยๆช้า
เออมีทั้งหมดกี่ track คะอัลบั้มนี้
ๆมี9เพลง
เออทำเองด้วย
ทำเองค่ะทำกับโปรดิวเซอร์กันอยู่2คนค่ะแล้วก็
อืม
นั่นแหละแบบอย่างที่บอกไปว่าเหมือนแบบเหมือนคลอดลูกเลยค่ะเมื่อคืนแบบว่า
อ่า
อืม
ตึงออกมา2ปีของเรา30นาทีกว่านั้นมีให้ฟังแล้ว
อ่
อ่า
ย้อนกลับไปวันที่เขามาชวน
า
เขียนเองทุกเพลงค่ะแต่บางเพลงก็จะมีแบบ co-writer ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าย้อน
เหมือนแต่ละเพลงได้ยินมาว่าวีเอา
อ่ะ
inspiration มาจากชีวิตตัวเองต่างๆหมดเลย
ใช
กูดึงกลับมาไม่ได้
่
ทำไมถึงแบบเอาตัวความเป็นตัวเราออกมาเป็นเพลงอะคะ
อ่า
เพราะว่าวีว่า วีเหมือนว่าวีรู้ตัวว่าวีเป็นคนที่แบบมีแบบความส่วนตัวบางอย่างอยู่ด้วยแต่ว่ากับเพลงวีรู้สึกว่าวีจะเปิดกับสิ่งนี้พอ วีเลยรู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นวิธีที่เราจะรู้จักกันดีที่สุดแล้ววีว่าหลายๆคนน่าจะแบบมี moment ของชีวิตบาง moment ที่แบบเจอสิ่งเดียวกันกับสิ่งที่เราเจอก็ได้อะไร
อืมวีย้อนเออ
ทำไมถึงเลือกทำเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
อ่ะ
คือจริงๆที่เราเลือกทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า ปกติวีเขียนเพลงเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทย
อืม
ทั้งที่แบบพูดไทยดีกว่านะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าก็เลยอยากให้คนได้ฟังในแบบที่วีเขียนออกมา
แต่คือชื่อว่า
อืม
อ่า
วีต้องเป็นแบบเพลงช้าอย่างเงี้ยแล้วมันมีเพลงเร็วมาด้วยอย่างเงี้ยเราหนักใจไหมกับเพลงเร็ว
เร็วสุดเมื่อกี้เพลงสุดท้าย
เร็วสุดเมื่อกี้ใช่ค่ะ
เป็นมีเดียมเนาะ
เออ
ก็เป็น
มีเดียม
medium ค่ะก็วีว่าเหมือนแบบก็เหมือนเรียนรู้กันไปเลยค่ะเหมือนแบบเราก็ค่อยๆออกจาก
อืม
safe zone ตัวเองได้ลองแบบทดลองนู่นนี่นั่นซึ่งอัลบั้ม Glitter and Smoke อัลบั้มเนี้ยสำหรับวีวีรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบ experiment 101 มากแบบ
อืม
ทดลองอันแรกเลยอะไรเงี้ยก็ต้องดู
เราชอบไหม
ชอบแบบส่วนตัวรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ชอบเพลงของตัวเองมากแต่ไม่รู้ว่า
อ่า
เออ
คนอื่นจะว่ายังไง
เออเออ
มันแตกต่างจากการทำเพลงภาษาไทยไหมอ่ะ
ย้อนเออ อ่าอ่า
อัลบั้มภาษาไทยอ่ะ
อัลบั้มภาษาไทยวีว่าวีไม่เคยทำอัลบั้มภาษาไทยแต่ว่าในการทำเพลงอ่ะมันก็แตกต่างตรงที่แบบภาษาแล้วก็วิธีการอธิบายมันก็แบบ
อืม
ค่ะ
ต่างกันแบบ approach มันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนอัลบั้มอ่ะวีรู้สึกว่าการทำอัลบั้มมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยอ่ะแล้วถึงใช้2ปีขนาดนี้ก็เลยแบบพอทำได้ปุ๊บมันเลย
อืม อืม
อันนี้มีโปรโมทที่ต่างประเทศด้วย
อ่า
ใช่ค่ะก็ทั่วเอเชียก็มี Universal คอย push ให้ค่ะก็อย่างตอนนี้ก็แบบได้ขึ้นตาม
อืม
playlist ต่างๆใน Spotify Apple แล้วก็แบบได้
อืม
play ตาม radio ของแบบ
อย่างนี้พอมันฟังทั่วเอเชียอย่างเงี้ยมันจะต้องคำนึงถึงคนฟังทั่วเอเชียไหมว่าเขาจะต้องชอบเพลงแนวไหนอะไรยังไง
อันนี้ก็เรียกว่าวีเป็นแบบ
เราวีว่าทำเพลงตามคนแบบว่าฟังไม่ได้วีว่าสำหรับวีวีแบบ ทำเพื่อตัวเองอะเหมือนแบบเราทำเพื่อเราชอบเพลงตัวเองปุ๊บอะมันน่าจะมีคนที่ชอบเหมือนเราเพราะถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อเอาใจใครอะวีอาจจะแบบเดามันคงยากมันคงเดาไม่ถูกแล้วเราจะไม่เป็นตัวเองเลยวีก็เลยรู้สึกว่าวีทำแบบที่วีเป็นตัวเองแล้วแบบให้คนมารับรู้เราแบบนี้ดี
เออ
แต่ส่วนตัววี
กว่า
วีขามีเรียกว่าเราเป็นแบบว่า
คาดหวังไหมกับตลาด <laughs> กับตลาดอิน
อ้าวคนไหน
อ่ะมีโอกาสมีโอกาส
คาดหวังกับตลาดอินเตอร์ไหมวีบอกหรือว่าตลาดที่แบบเฮ้ยเขาจะได้ฟังเพลงเรา mass ขึ้นข้ามประเทศหรืออะไรเงี้ย
ใช้วีว่าใช้คำว่าคาดหวังไม่ได้แต่ใช้คำว่าแบบหวังว่า
อืม
มากกว่าใช่ก็แบบหวังว่าเขาจะชอบกันนะ
เออ เออเป็นนักร้องเรียกว่าเป็นศิลปินอินเตอร์เต็มตัวแล้ว
อืม เออ
วียังไม่กล้าพูดว่าวีเป็นศิลปินอินเตอร์แต่ว่าวีว่าวีก็เป็นศิลปินคนหนึ่งใช่
เออ
อืมจริงๆเออ
กับการโปรโมทเหรอคะวีตอนนี้ จะโปรโมทยังไงคะในช่วงนี้
ก็เดี๋ยวก็คงต้อง improvise กันไปว่าจะโปรโมทยังไงเพราะก็ยังไม่แน่ใจตอนนี้ก็โซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็แบบว่าฝากพี่ๆด้วยเลยนะคะ
อ่า
เออ
อ่า
พี่วันนี้หนูกลับไปหนูอยากเห็นข่าวอัลบั้มจังเลย
อ่า
อ่า
หรือว่าเราต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ได้
โอ้
ไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้แต่หมาย
อ๋อ
เออ
ถึงว่าจะมี mix คนละสื่อการ
ได้ไปกี่สัมภาษณ์
อย่างนี้ตอนนี้เพลงเรามันไปถึงประเทศไหนบ้างที่เขาเปิด
เออ
ค่ะ
worldwide ไปมั่ง
ก็มีแน่ๆคือมี
สิงคโปร์
สิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์
อืม
อืม
เวียดนาม
เอเชีย
เออ
Cambodia อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น
ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียง
เขาเขามา
โซนๆไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
ใต้
แล้วแฟนคลับมาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคนต่างชาตินะ
ใช่ เขาก็แบบเขาก็ชอบกันนะอะไรเงี้ยแบบเหมือนที่เราเห็นนะถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราก็คงไม่รู้เขาคงไม่มาคอมเมนต์บอกแต่ว่าที่ผลที่ได้รับมาก็คือแบบว่าโอเคเขาชอบกันแล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
อืม
อืมจริงๆเวลามีแฟนอินเตอร์คอมเมนต์น่ะมันชื่นใจกว่าแฟนชาวไทยไหมมันตื่นเต้นไหมว่าแบบเฮ้ยเราไปถึงนั่นแล้วว่ะอะไรเงี้ย
อะไร ก็มันไม่ได้ชื่นใจกว่าแต่มันก็ชื่นใจ
เออ
พอสมควรใช่
เออ
เออ
ค่ะก็คนเราก็ยังอยากให้แบบคนไทยฟังเพลงเราเหมือนกันถึงแม้มันจะไม่ใช่ภาษาไทยแล้วเพราะสุดท้ายประเทศไทยก็บ้านเรา
อืม อืมจริงๆมันจะมีเวอร์ชันไทยไหมล่ะวีเพราะคนก็คิดถึงเสียงวีในเวอร์ชันภาษาไทยเหมือนกันเพลงไทยอะไรเงี้ย
เออ จริง
วีเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการมีหลายเวอร์ชัน
อืม
ถ้าจะทำเพลงไทยก็จะทำเป็นเพลงไทยไปเลยก็ในอนาคตน่าจะมีเพลงไทยให้ฟังกันบ้างอยู่แล้ว
อืมอืม อ่
อ่
ก็
า
า
คอยรอกันต่อไปโปรเจกต์อื่นๆไม่ได้ทิ้ง
อ่าไม่ได้ทิ้งเพลงไทยเนาะ
อ่าแสดงว่าแม้มาอยู่
เออ
Universal ที่เป็นค่ายแบบว่าอินเตอร์นิดนึงแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าเราถ้าเราจะมีเพลงไทยก็ได้ใช่ไหมวี
ค่ะ เขาเปิดให้เราเป็นตัวเองเต็มที่ใช่ค่ะเราก็อยากเป็นตัวเองเต็มที่เราแบบเนี่ยเหมือนเพลงบางเพลงวีก็ใส่ภาษาฝรั่งเศสเข้าไปเป็นคนไทยก็ทำเพลงไทยบ้างอะไรก็แบบ
อ๋อ
อืม
ทำรับทุกอย่างที่เราเป็น
อืม
เรา
วีอย่างฐานแฟนคลับเองแบบมันมีกลุ่มประเทศไหนที่มัน touch up เรามากที่สุดอะคะ
อืม
Touch up
อืมที่แบบว่าเข้ามาสัมผัสเข้าหาเรามาแบบที่เราเห็นชัดๆเลยว่ากลุ่มเนี้ยมาแบบชอบเพลงเราอะไรเงี้ย
อ๋อ เห็นชัดๆเลยคือสิงคโปร์อินโดมาเล
อืม
อ๋อ
ใช่สิงคโปร์อินโดมาเลกับฟิลิปปินส์
อืม
เออ
ใช่
อืม
ก็คือเขาจะฟังเพลงเราติดตาม
อย่างที่เขาบอกไปก็คือเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเค่ะก็เพลง I Do It Again ถูกเปิดบนวิทยุเยอะที่สุด
อ๋อขึ้น
อืม
ใน
ชาร์ตด้วย
ของใช่
อืมอืม
ยังขึ้นชาร์ตไหมยังไม่แน่ใจค่ะแต่ว่า
อืม
นั่นแหละก็คือแบบถูกเปิดเยอะที่สุดในช่วงอาทิตย์นั้นอะไร
เออ
ตั้งเป้าความสำเร็จเส้นทาง
อืม
ไม่รู้เลยอะก็หลักๆก็คงแบบขอแค่คนชอบเพลงเราก็ดีใจแล้วอะแล้วก็
เออ
ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวรออัลบั้มใหม่แล้วกัน
<laughs> พี่อยากไปไกลแค่ไหนอ่ะอยากไปไกลถึงยุโรปไปไกลถึงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อยากไปได้เรื่อยๆนะ ถ้า
อืม
อยากไปได้เลย
ไปได้ก็ ถ้าไปก็ไปมันก็น่าตื่นเต้นใช่ถ้ายัง
ก็ไป เออ
เราเปิดหน้าฟ้ากัน
ไปไม่ได้เราก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุด
อ่าอ่ะฝากอัลบั้มนิดนึงแล้วกันเนอะกับช่องทางการ
อ่า
เห็นว่าจะมีซีดีด้วย
รับฟัง
ใช่ค่ะก็ฝากนะคะสามารถฟังได้ทุก
อืม
streaming platform เลยแบบ JOOX Apple Music
อืม
อืม
Spotify YouTube มีทุกที่เลยแล้วก็ส่วนตัว CD เองก็จะตามมาด้วยค่ะอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มเปิดให้ pre-order กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ
หน้าเราดูภูมิใจมากเลยนะหน้าเราดู
ืม
ใช่แบบมันดีใจ
อิ่มมาก
เออ
แบบหน้าตาดูอิ่มเอิบใช่ไหม
ใช่
จริง
เออ
เรียกว่า
ดีใจ
เหมือนมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว
เนาะ
เออ
เอออ่ะ
เก้าเพลงสอง
เขาส่งดอกไม้มาให้ไหม
เออ
ค่ะ
แก้วอะค่ะส่งดอกไม้มาให้ไหมโอ้โห
ไม่
เออ
มาแสดงความยินดี
ได้ส่งค่ะไม่ได้ส่งใช่
เออแต่เขาเห็นเหมือนเขาชอบเพลงเราเหมือนกันนะเนาะ
ชอบค่ะชอบก็
มีส่งไปปรึกษาหรืออะไรยังไงไหมคะ
มาตอนที่แบบทำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วประมาณหนึ่งใช่
เออ
ก็ค่อนข้างแบบเหมือนอัลบั้มค่อนข้างอยู่ตัวแล้วเขาก็แค่จะแบบให้ความเห็นเฉย
อ่ามี
เขาให้กำลังใจเราไงบ้างกับอัลบั้มนี้
ๆก็บอกสู้ๆแล้วก็แบบเออภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขามีบอกไหมว่าชอบเพลงไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยมีบอกไหม
อืมอืม
ยังไม่ได้บอกว่าชอบเพลงไหนที่สุดแต่ก็ดู
อืม
enjoy ค่ะ
อื
enjoy เออ
ม
จริงๆคุยเรื่องดนตรีกันเยอะไหมเพราะเขาก็ด้านดนตรีเหมือนกัน
คุยแบบ
อืม
60%เป็นเรื่องดนตรีกันเลยแต่ที่
อ๋อ
อืม
คุยกัน
จริงๆที่คุยกันได้ทุกวันนี้คือมันเรื่องของดนตรีไหมคะไม่หมายความว่าคุยกัน
เดี๋ยว
เรื่องที่คุยกันเรื่องที่คุย
ถูกคอถูกคออะไรเงี้ยเออ
ก็ด้วยแต่ว่าฟังเพลงกันคนละแบบมาก
อ่า
ใช่เพราะล่าสุดก้าวเขาก็จะมีเพลงของเขาเหมือนกันกับวงใหม่
ใช่ค่ะก็จะล็อกๆหน่อย
อ่า
เออ ดีจะไปช่วยเขาไหมคะ featuring ไหมคะ
ไม่น่าค่ะยังไม่น่ามีเร็วๆนี้ค่ะคนละแนวกันมากแต่ว่าก็มีความเห็นให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs> อ่าเป็น commentator ให้ไป
ใช่แล้วก็ให้กำลังใจไป
เอออ่ะ
อืม
กับข่าวบ้างก่อนหน้านี้หลายคนก็เราฟังก็แบบ
เครียดไหม เออวีเครียด
วีเกิดอะไรขึ้นบนอินสตาแกรมเรา
เออ
ใช่ก็พอมันเป็น ไปแบบอื่นนะแล้วก็เครียดแหละจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
เออ อืมอืมอืม
อืม
อืม
พอคนตีความไปแบบอื่นมันทำให้รู้สึกเราสูญเสียความตั้งใจที่เราอยากจะเอ้ยอยากให้ฟังเพลงมากกว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นมา
อืม อืม
ใช่ใช่เพราะเราก็รู้สึกว่าเออเราแบบทำตั้งใจทำเพลงมากเลยแล้วมันเป็นเพลงที่เราอยากภูมิใจนำเสนอมากเลยแต่แบบอ้าวประเด็นมันไม่ได้ไปอยู่ตรง
อืม คนโฟกัสผิดจุด
เออ
นั้นอะไรเงี้ยเราก็เออเราไม่ได้ตั้งใจให้มัน
อืม
เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเราแค่แบบเราในมุมของเราเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเราค่อยๆแบบเอาเนื้อเพลงมาให้ดีกว่าทีละอันรูปที่ใช้ก็เป็นแบบรูป
อืม
MV หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าอ้าวอุ้ย
เออ
อะไรเงี้ยก็เออคงคิดน้อยไปเองอะค่ะ
เออ เออ
อืม
ใช่
ตกใจไหมตอนที่แบบเห็นข่าวมันโถมกระหน่ำเข้ามาทั้งไปแบบมองว่าลบรูปทั้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ตกใจเนี่ยแหละค่ะก็เลยแบบถอยมาตั้งหลักอยู่เหมือนกันว่าจะเอาไงดีคือก็อยากอธิบายความจริงให้เร็วที่สุดแหละ
เออ
อืม
แล้วก็
อืม
แต่ก็ไม่อยากให้แบบว่าเพลงมันยมไปด้วยอะไร
เออ
<laughs> เพลงมันอยู่เพลงมันอยู่
เออเออใช่เราก็แบบเออเราควรจะทำยังไงดีเราอยาก
เออ
เออ
อธิบายความจริงนะแล้วเราก็แบบอยากให้ฟังเพลงด้วยไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นก็แบบช็อกอยู่
เออ
อ่าเรียกว่าการที่เราโพสต์มันไม่ได้เป็นหนึ่งในการโปรโมทหรือแผนโปรโมทหรือว่า
เออ
คือ
เพื่อสร้างความเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวีเออ
การโพสต์เป็นแผนโปรโมทแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้ทำแบบการให้คนเข้าใจ
อืม ให้เรื่องราวเป็นไง
อืม
ผิดอ่ะไม่ใช่แผนเลย
อืมอืม ไม่ใช่ความตั้งใจ
ก็คือให้คนแบบเอ๊ะเพลงใหม่หรือเปล่า
อืม
อ่า
คือหลักๆคืออย่างนั้นเลยตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะเดากันถูก
อืม
แต่
อ่า
อืม
คนก็เอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า
เออ
อ้าวก็เลย
กลายเป็นเอ๊ะอีกเรื่อง
ใช่ค่ะใช่
ก็เพราะ
ได้คุยกับ
อืม
ข่าว
ก้าวมา
รู้สึกไงที่บางคนมองว่าเราเล่นกับความรู้สึกเขาอะไรแบบเนี้ยทำให้เขาแบบตกอกตกใจอะไรแบบเนี้ย เหมือน
หนูก็ขอโทษอ่ะหนูไม่ทันคิดจริงๆว่าแบบ
เออ
อืมอืม
จะไปแบบว่าพลิกเป็นแบบนั้นแทนอะไรเงี้ยเ
อืม
อืมอืม
ราคิดน้อยเกินไปอ่ะเรา คือวีพูดอะไรได้ไม่เยอะนอกจากว่าเออวีไม่ตั้งใจจริงๆแล้ววีก็ขอโทษอ่ะคือรู้เลยอะว่าแบบเออคนแบบแคร์เราจริงๆอ่ะเขาถึงแบบ
อืม อืม
อืม
ว่าเออแบบเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยเราขอบคุณแล้วก็ขอโทษมากๆเลย
อืม ผนวกกับการที่เราโปรโมทแล้วมันกลายเป็นเพลงเศร้าด้วยเพลง
อืม
dark ด้วยก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลย
หนูว่าน่าจะเป็นเพราะแบบเหมือนก่อนหน้านี้หนูโปรโมทเพลงอกหักก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะหนูโสดมาตลอด
อืม เออ <laughs> พอมีปุ๊บ
<laughs> แต่พอแบบ ก็เลยแบบอ๋อโอเคแบบต่อไปนี้ก็เลยแบบอ๋อโอเคแบบสิ่งที่เราทำมันจะแบบกระทบกันเรื่อยๆเลยนะไม่
อ่า อ่า
อืม
ว่าอะไรก็ตามที่เราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ต้องเรียนรู้กันไปแหละ
อืมอย่าง
กับเก้าได้คุยไหมคะหลังจากที่แบบว่าข่าวมันตีกระจายไปขนาดนั้นแล้ว
เออ
ก็คุยเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นบทเรียนไปอะไร
เออ
แสดงว่าเขาก็รู้ว่าเราแบบเฮ้ยแอบนอยกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
ก
อืม็
รู้ค่ะแล้วเหมือนแบบเพราะว่าเขาก็เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าแบบแผนโปรโมทเป็นยังไงแล้วความตั้งใจคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยรู้ว่าแบบเออนี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจไว้แต่แรกเขารู้
อืม อืม
อืม
intention ของเรา
แล้วหลังจากนี้ถ้าเราโปรโมทเพลงเราจะทำยังไงครับพี่ถ้าเพลงเราเป็นเพลงเศร้าอีกอย่างเงี้ยลูก
อืม
เออวงเล็บต้อง
ก็จะแฮชแท็กชื่อเพลงไว้เลยละ
เออ
เออ
กันอะไรอย่างงี้
ว่านี่คือการโปรโมท
อะไรอันนั้นอาจจะต้อง
เออ
หรือแฮชแท็กว่ายังรักกันอยู่ยัง
แบบปรึกษากับทีมแบบ
เออ
รักกันดี
marketing PR อะไรแบบนั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าโอเคขอบคุณค่
เออโอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆชอบอัลบั้มนี้
ะ